สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาปรับแต่ง หน้าจอปี 2020 นะครับผม ก็ จะมาที่ช่องของเรานะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ช่องของเรานะครับ แล้วก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ ก็จะมีคำแถวข้างบนนะครับที่คำว่าหน้าแรกแล้วก็วิดีโอแล้วก็เพลย์ลิสต์ แล้วก็ชุมชนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับนั้นก็ช่องนะครับ ช่องนะครับแล้วก็เกี่ยวกับ แถบข้างบนนี่นะครับที่ ผมจะมาสอนว่า เราควรจะทำยังไงถึงจะได้ช่อง แถบข้างบนแบบนี้มานะครับผม นี่นะครับเข้าไป YouTube Dashboard ก่อนนะครับผม ว่ากันไปก่อนนะครับเข้า YouTube Dashboard ไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาเป็น YouTube Dashboard แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นปี 2020 นะครับแอปเขาเปลี่ยนหน้าเพจใหม่นะครับเป็นหน้าต่างหน้าใหม่นะครับ ผมจะมาแนะแนว ว่าวิธีทำแถบข้างบนควรทำยังไงนะครับผมพอมาถึงเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับผมก็จะขยาย นะครับเพราะว่าผมทำด้วยมือถือนะครับผม ก็ขยายนะครับ ขยายที่ตัวของเรานะครับผมเห็นตัวของเราไหมครับรูป โปรไฟล์ของเรานะครับนั่นแหละครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็ เดี๋ยวนะฮะรอแป๊บนึงจะ มาที่หน้านี้นะฮะ จะเข้ามาที่หน้านี้ นี่นะครับหน้าที่สำคัญที่เราต้องการแก้ไข มาแล้วนะครับ เราก็ขยายนะครับมันจะอยู่ด้านขวานะครับเป็นรูปฟันเฟืองนะครับผม อยู่ทางด้านขวานะครับ มุมนะครับด้านขวาที่ผมขยายนะครับ สังเกตดีๆจากตัวเรารูปหน้าปกนะครับผม อยู่ใต้รูปหน้าปกตรงรูปฟันเฟืองนะครับ นั่นนะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับ อันนี้แหละครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ สังเกตจากจุด3จุดนะครับก็ไอ้2จุดข้างบนนั้นเป็น ที่เราใช้งานอยู่แล้วนะครับปรับข้างนอกก็ได้นะครับแต่ว่าไอ้ตัวข้างล่างนะครับไอ้ตัวที่3นะครับนับจุดสีฟ้าข้างบนลงมานะครับ1 2 3นะครับตัวที่3นะครับผม อันนี้คือของผมที่เปิดไว้อยู่แล้วผมก็จะเป็นสีฟ้านะครับนี่ผมลองปิดนะครับ ปิดและเปิดนะครับผม ให้เราเปิดตัวล่างนั่นแหละครับตัวที่3นั่นนะครับ นี่นะครับ ให้เราเปิดตัวที่3นี่นะครับผม แล้วก็บันทึกไปนะครับ อย่าลืมบันทึกด้วยนะครับเพื่อนๆบันทึกด้วยแล้วก็หน้าต่างของเราก็จะเปลี่ยน ไปนะครับแล้วก็จะมีหน้า playlist หน้าเกี่ยวกับมีหน้าแรกมีหน้าช่องนะครับผมหน้าช่องของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมเพื่อนๆลองทำดูนะครับอันนี้เป็นปี 2020 นะครับผม วันนี้ผมก็จะมีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ หรือว่าไม่เข้าใจยังไงก็ลองเขียนลงมาใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ตอบให้นะครับผม